สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะผมอยู่ในเรื่อง Honkai Star Rail ก็ <laughs> เห็นคนนี้ไหมทุกคน ลุงเวลนี่เองทุกคนก็ น่าจะผมนี้น่าจะมารีวิวตัวละครอย่างลุงเวล ก็เป็นตัวละครที่บอกเลยว่า ไม่ได้โหดเวอร์อะไรขนาดนั้นเนาะคือเป็นสายไม่เชิง damage เป็นสาย sup มากกว่าลุงเวลเนาะ status ผมประมาณนี้ความเร็วประมาณนี้ทุกคนประมาณนี้เลยทำมาประมาณนี้เป็นสายฟื้นฟูนะติดไวๆใส่เป็นกูเนสเวล จะมี damage เพิ่มด้วยอ่ะฮะ ท้าประมาณนี้ อันนี้ก็คือสร้าง damage แก่ศัตรูที่จะถูกไปจุดอ่อนเพิ่มขึ้น 20%แรงมาก อันนี้แรงมาก ใช้ไม่ตายมีโอกาส 100%ทำให้ส่วนแล้ว damage เพิ่มขึ้น 12%เป็นเวลา2ทีก็โกง อันนี้ก็ไปถ้าไม่ตายฟื้นฟูพลังงาน 10 หน่วยโกงมาก เสริมพลังก็โจมตีแล้วก็ติดลดความเร็วจะทำให้ damage เจนภาพเพิ่มขึ้น เฉพาะเวลเนาะ ulti ก็หน่วงศัตรู แปะใส่ศัตรูก็หน่วงศัตรู แต่อันนี้คือผมยังอัพไม่สุดก็ยังไม่แรงมาก อันนี้ก็จู่โจมก็เป็นการปาดแปดไป เป็นการปาดแปดไปทุกคนก็ถือว่าแรงนะ ก็ไม่ใช่คนเป็นการปาดแปดไปแค่นั้นแหละแบบปาดแปดหมู่อะแล้วก็มีการลดคนในศัตรูแค่นั้นแหละเร็วง่ายเลยแค่นั้นแหละ ulti ก็แปะปุ๊บลดคนในศัตรู 50%โกงมาก โกงสะบัดอะ สมัยก่อนนะสมัยนี้ก็ไม่รู้กันว่าขนาดนั้นหรือเปล่าผมมีเรื่องหนึ่งเนาะ ก็ไปทำให้ตายปุ๊บ ซิลต่อสู้2ครั้งจะ เสนอเพิ่มเติม โกงมาก อ่ะสมัยก่อนผมเคยใช้อยู่แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ใช้แล้วก็ยังเห็นหลายคนมาเล่นกับอาชนอยากรู้กันว่าจะโหดขนาดไหน ซึ่งเวลผมก็ไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้ปั้นขนาดนั้น ก็ลองเล่นดูว่าจะได้หรือเปล่า ถ้าเกิดทีมนี้เหรอผมว่าไปเล่นมีศัตรูที่แพ้จินตภาพดีกว่า เข้านี้ได้ ผมใส่สุดเลยนะ ทีมนี้ไปเลย เอาเวลไปด้วย ทีมนี้ที่เวลที่บอกว่าคนเวลเป็นตัว support ไม่ใช่ตัว damage หลัก นะสำหรับผมเป็นตัว support ไม่ damage หลักเป็น damage รอง damage รองมากกว่าเป็นตัวป่วนศัตรูก็ดีอ่ะ คือเกมนี้มันดีทุกตัวทุกคนคือมันเล่นได้หมดเลยทุกตัวเกมเนี้ย ขอแค่มีทีมอ่ะ ชุบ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 เรียบร้อย ชึบปึ๊บแล้วก็รีหนึ่งทีแล้วก็ damage ต่อเนื่องหรือว่า heal ถ้า heal ก็ได้นะคนนะ ทำ damage เอานี้ดีกว่าต่อเนื่องดีกว่า save ไว้อันนี้ทำให้ตายแรงขึ้น damage ได้แรงขึ้นตัวจุดอ่อนโอเคโอเค อ่ะฮะรีไป โอ้ยตะกี้ที่ผมข้ามไปก็มาอีกแล้วเจ๋ง แค่คนทีนี้มันโกงสะบัดอยู่แล้วโกงแบบโกงจริงอ่ะ ชิงธนาคารสวัสดิภาพดวงดาวสวัสดีครับพี่ คุณถอนเขาก็ถอนมาถอนก็ถอนมายังไงก็แบบไม่ได้ใช้แล้ว ฝากไว้นานไม่ได้ใช้ ชิป นักแต่งประวัติศาสตร์ครับผม สุ่มเสริมพลังปัญญาละ2,000จะไป ก็คือมีหลายคนมีแค่2อันก็ อัพไปเลย แล้วก็กด1แล้วก็แปะ2แล้วก็แปะ3ไม่เป็นไรใช้ได้เพราะว่ามันอยู่ในนี้ถ้าเกิดทุกคนไปสุดก็สามารถใช้แต้ม skill ฟรีได้จากการใช้ของของเรา ไป
まだ優勢ではありません。
แม่
捕獲マーク起動、愉快な反撃の時間です。
เวลทำเป็น speed เร็วสุดเลยเวลเนาะ เพราะผมใช้เซตสีแดงด้วยไอ้สีแดงทำให้แบบยิ่ง speed เยอะก็ยิ่งแบบโกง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  ไป อ่ะ แปะชนะไปปาดไป ที่สิ่งที่ควรเห็นทุกคนเวลจะไม่ใช่ damage หลัก แต่ปาด 23,000 คือแรงนะสับตัวแบบผมได้เซตเป็นนั่นเลยอะ damage หนักๆเลยอะ เป็น support ผมเป็นไอราซ่าสานะมากกว่าเวลผมอะ
まだ立ち上がりますか？
เบรกไป ปาดไปแม่
捕獲マーク
แนวเวลกับอาเชนอนก็เวลเป็นคนจาก
愉快な反撃の時間。
Honkai Impact ทุกคนนะเลยรู้จักตัวละครเฟสหน้าคล้ายๆกันอยู่ ไม่แปลกใจว่าตัวโอ้โห3,900เลยเหรอ บูโรเน่นสายอัตราสารนั้นด้วยดิ โอ้สวัสดแรงถ้าเกิดเป็น damage critical คือน่าจะโคตรแรงอ่ะ นกกามีอะไรบ้างนะอันนี้เหรอ ไม่เก็บไว้ดีกว่าผมไม่ได้ใช้อ่ะคืออาชิรอนผมฟาร์มเสร็จไปแล้วไง ที่เก็บมาหาต่อละแค่นั้นดีแล้วทุกคน น่าจะต้องหมดแล้วเท่าไหร่708คนดีละ ผ่านละ สวัสดีครับโอ้เอลโมหนึ่งโอ้โหเร็วหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ มีข้อผิดพลาดอ่ะฮะ เตรียม skill และ action ไปเราระเบิดเพิ่มขึ้นจะไป ไล่ปาดก่อนอันนี้น่าเข้าสู้ใช่เจอหมูจะเข้าต่อสู้ แรงนะบอกเลยรถเด็บไป ชึบไปรถเด็บ
捕獲マーク起動、愉快な反撃の時間です。
แมะ เวลตรง action ไป ป๊อป ต่อแป๊ดต่อแป๊ด
まだ立ち上がりますか？
ไม่ติดด้วยเหรอ
涙雨。
คือว่าใส่เป็น damage critical น่าโคตรแรงอ่ะเอาจริงๆนะ
来る日の
แต่ถ้าใส่เป็น damage cri คือ จะไม่มีอะไรคนจะไม่มีแบบ อัตราคีเลยคือหายหมดเลย แบบหายเกลี้ยงเลยอ่ะ อัตราฮิวมาก่อนได้ใช้ ตีหมาก่อนแล้วค่อยไปหลัง
過去の
ชึบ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 ไม่อยากให้มันเด้งคนขออนุญาตให้เด้งเลย เด้งมา รีไป จุดทำไมผู้ซื้อทำไมจุดอ่อนโอเค จริงๆแล้วไม่ดีต่อเรื่องทุกคนแต่เอาไปเถอะ เก็บไว้ก่อน ไป ดูซิสู้เวอร์บัฟเลยตีก่อนจริงควร ตีหลังจากออกมาจากห้องสู้แต่ไม่เป็นไร
まだ優勢ではありません。敵データ収集マーク起動。
ไป แปะไป
反撃の時間です。おや？
เวลหน่วงไปเลยเวลยิ่ง มาบ่อยก็ยิ่งดีไป
ほう、世の万
บอกเลยว่าแรงอ่ะแรงจริงเวลก็แรงนะแค่ 4-5 หมื่นถือว่าแรงมากนะจริงๆถือว่าตัวละครที่แรงมากเลยนะ โอ้โหโอ้โหเรียบร้อยจบไป ร้องเลย ถ้าเป็นค่าไม่ได้มันก็ 7% ทุกคนที่มี ยิ่งแรงกว่าเดิมอีกอย่างเงี้ย บัฟ1แปะ2ลดเดฟ แมะ โอ
敵データ捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。
ไป ไป หน่วงสปีดไป
まだ優勢ではありません。おや？
ไปสถานะไป ลดเดฟ1ขั้นก็ยังไม่ลดเยอะขนาดแต่ก็โอ้โหแต่ก็แรงดีอาจจะตอน1,300,000ไปซ้ำทีนึงกันไปชิลอนไป มีตัวเดฟอยู่ ตายแล้วไป ชึบอ่ะตัวหน้าทางทุกประเภทอันนี้มาดีมาก3อัน ได้2ก็ยังโอเค2ครั้ง โอเคโอเค จัดไป ตีไป ปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บ สุ่มใหม่หมดเลยเหรอ มันดีอยู่แล้วทุกคนไม่อยากสุ่มอ่ะมันดีอยู่แล้ว เอารีฟรีเนี่ย ถ้าเป็นแบบเข้าเทิร์นฮิลคือแบบเพอร์เฟกเลยอิ่มเลย ที่มาสื่อ2ดาว1พร ไป เพื่อแลกรับอันนั้นฟรี1 2ดาวฟรี อันนี้ก็ตัวฮิลเอามาได้เพราะว่าเราไม่มีการฮิลเลยก็โอเคโอเค ไป อ่ะฮะ บัฟ1ที ราชาใส่ห้องธรรมดาน่าจะผ่านได้ชิวๆ ทีนี้มันโหดทุกคนไม่ต้องอะไรมากหรอกทีนี้มันโกง
敵データ捕獲マーク起動。愉快な反撃の
ไป ก็คือในกิตโต ไป แปะไปโอ้ยแจกจามคนนั้นอยากจามเลย <coughs> เรียบร้อยเลยจามเลย no action ไป ปั๊บ100,000 2เป้าแรงนะจริงๆจากบ้าของปัญญา ไปตายเรียบร้อย520,000 very good ชึบรีไปปึ๊บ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 เอามาแรงอะไรอย่างเงี้ย รีทีนึงปึ๊บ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  เอานี่มาแต้มเป็นศูนย์ได้แต้มฟรีดีกว่าเอามา save ได้ เปลี่ยน skill ไปเยอะจะได้ save ได้ชิวๆสบายๆไป ชึบ ปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเร็วนะโอเคเสริมพลังเหรอ เวลา2 turn เอา2นี้พอทุกคนเหลือ100 บาทเก็บไว้ จะได้ buff damage มา1อันก็ยังดีอ่ะ โอ้ยโอ้ยแหลกเลยโอ้ย เกิดอะไรขึ้น ทำไม frame rate ร่วง ไฟผมก็เข้านะผมชาร์จสายไฟนะเนี่ย
ではありません。
ผมชาร์จไฟอยู่ชาร์จสายไฟว่าเดี๋ยวชาร์จสายไฟ
愉快な反撃の時間です。おや？
ลง action ไป
君らに選ぶ余地はない。
แต่ทีมนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะไหวหรือเปล่าไง เพราะว่าอะไรนะ โอ้โห 36,000ก็ยังแรงอยู่ดีอะ ว่าศัตรูเป็นอันนี้ด้วยอะคือไอ้มิมี่ไอ้ Memory Zone นี่ก็มันโกงอยู่แล้วอะโกงพี่แกโกงอยู่แล้วอะ
愉快な反撃の時間です。
แมะ
君らは生と死、君らに選ぶ余地はない。
แมะ
敵ターゲットを確認。敵データ収捕獲マーク。
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
反撃。おや？
เราโดนกักขังอยู่นี่ว่ะเออว่ะ ถ้าโดนกักขังอยู่มันเล่นไม่ได้มันร้องแล้ว
君らに選ぶ余地はない。
หนูใช่ไปต่อธรรมดาพอ
占いましょう。
บับไป
浄化勝利。
เมื่อกักขังทุกคนมันเลยใช้ skill ไม่ได้เออลืมไปเลย อ่ะฮะอ่ะฮะ อ่ะฮะ
世の万人。
เก็บไม่ได้ของใช้เราไว้ก่อน ไม่ใช้แน่หมดเลยโอ้ย หวานเจี๊ยบสิครับแบบนี้กักขังไว้คือจบทุกอย่าง
愉快な反撃の時間です。
ถ้าติดกักขังนะ
君らは
ติดอยู่แล้วแหละ
君らに選ぶ余地はない。
ใช้ไม่ได้ลองเลยลองแล้วลองเลย ฮาชิเมโย
涙。
เดี๋ยวคุณใช้ฮาชิเมโยแล้วนะแต่ลืมผมนี่ผมลืมจริง วู้ฮู้ แมะ ลองไหมลองไหมไม่ลองมันก็เธอนี่หว่าเออ อ้าว โอเคโอเคคนเรียบร้อยจบเกม โกงนะ ถ้าเกิดผมปั้นดีอยู่เนี่ยแล้วปั้นแบบ speed สูงๆแล้วก็พื้นพลังงานก็ดีอยู่แล้วเว้ยคือถ้าปั้นเร็วสูงๆกว่านี้ผมว่าเล่นง่าย คือคนตะกี้เห็นจังหวะหน่วงไหมคือหน่วงลงมอนลงไปเรื่อยทำให้มอนไม่สามารถใช้ ulti ได้ไม่ใช้แบบ skill passive ตัวเองไม่ได้โกงนะ โกงมาก ก็คอนเซ็ปต์ทีนี้มีแค่นี้นะครับทุกคนก็ไวแบบไวมากๆก็มารีวิวให้ดูสั้นๆคือ ตัวพี่แกถ้าเกิดทุกคนดูเดทมาไม่ต้องเสียใจทุกคนคือตัวพี่แกยังโกงอยู่เว้ยยังโกงอยู่ทีมตัวทีมของพี่แกนะยังโกงอยู่เป็นตัว sup ที่ดีเลย ก็เจอกันแค่นั้นคนแค่ได้จะชมนะครับผมประทับทุกคน bye bye ครับผม
とどまれ。
นี่กลางนาทีเลย